ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับผมเอารถนะครับเจ้า วีออสตัวนี้นะครับมาให้ชมอีกทีนะครับตัวนี้นะเป็นเจ้า วีออสนะครับปีนะครับ2012ไม่เคยแก๊สรถวิ่งน้อยมากนะครับเดี๋ยวยังไงผมไปพาดูรอบคันก่อนเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ชมด้านนะครับรอบคันก่อนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยมากๆนะครับผมตัวนี้นะรถปี 2012 นะครับผม ไม่เคยแก๊สนะเป็นเกียร์ MT ตัวหายากนะครับผลิตมาน้อยนะครับตัวเกียร์ธรรมดาส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับผมตัวนี้นะ รถวิ่งนะครับ แค่100,000นะครับ60,000 โลนะครับประมาณนี้ โทษทีครับ รถคันนี้วิ่งแค่ 88,000 โลโทษทีครับ เนี่ยครับสภาพสวยๆเลยนะครับ รอบคันให้ชมมันก่อนเลยนะครับ ปี 2012 นะครับ สวยมากๆนะครับตัวสเกิร์ตนะครับ ครบหมดนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลย สวยมากๆนะครับ สีดำเงาเงาสวยๆเลยนะครับสีนี่ตีให้เลยนะครับ 90% ขึ้นแน่นอนครับสภาพนี้ สวยกิ๊บนะครับขับดีช่วงลงช่วงล่างดีภายในสวย แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนี่นะครับให้ชมด้านขวานะครับผม สวยๆเลยนะครับด้านขวานะครับ เงาฉ่ำเหมือนเดิม สวยทั้งคันนะครับคันนี้บอกเลยสีสัน 90% ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ล้อยางสวยเลยนะครับผมนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ใครที่หารถนะครับขับดีดูแลง่ายนะครับประหยัดนะคันนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ สวยๆมากๆครับ นี่เราให้ดูรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับว่าสภาพนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ โอเคครับ นี่นะครับด้านนี้นะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับแผงประตูสวยกิ๊บเลยนะครับ เบาะนี่นะครับใหม่ๆเลยนะครับผมนี่ครับ ย้ำนะครับสี ซีดไม่ซีดนะครับตัวจริงนะครับสะท้อนแสงเฉยๆนะครับตัวนี้นะ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับเบาะฟูแน่นมากนะครับรถวิ่งน้อยนะครับดูที่เบาะได้เลย ว่าเบาะสภาพนี้นะครับนี่ครับจอ Android ครบหมด นะครับ นะครับ สวยเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากๆนี่นะครับภายในนะ ให้ชมมันก่อนนะครับ สภาพภายในสวยเลยนะครับสปอร์ตมากๆนะครับนะครับเบาะนะครับเห็นแสงอย่างนี้มันเป็นแสงสะท้อนนะครับตัวจริงสีดำเงาสวยเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นสะท้อนเฉยๆนี่ครับหมอนเหมือนครบเบาะเดิมสวยแน่นฟูนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะ2ตัวใหม่ๆเลยนะครับเกียร์ธรรมดานี่ตัวนี้ครับเปลี่ยนจอนะครับให้เรียบร้อยนะครับเป็นพร้อมจอดูหนังฟังเพลงได้สบายๆเลยนะครับผม จอใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ คอนโซลนะครับสวยๆเลยไม่มีแตกหักนะ ตัวนี้ครับสภาพสวยมากๆนะครับ พวงมาลัยสวยกิ๊บเลยนะครับ รถคันนี้วิ่งแค่ 88,000 โลนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับไมล์วิ่งน้อยมากๆเจ้าของเดิมดูแลดี การขับขี่ดีมากๆนะครับนุ่มนวลอัตราเร่งดีมากนะครับ นี่ครับให้ชมเลยนะสวยๆเลยครับเนี่ย เบาะไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับใหม่มากๆนะครับ ภายในถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับตัวนี้ครับนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อนะ ครับ สวยๆเลยนะครับ เห็นสีสว่างนี้นะครับไม่ใช่ซีดนะต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ แสงสะท้อนนะครับของมุมกล้องนะตัวนี้นี่ครับ เบาะสวยมากๆนะครับใหม่มากนะครับฟูๆเลยนะครับ สะอาดเลยนะครับเนี่ยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับให้ชมมันก่อน สวยมากๆครับ ใครหารถนะครับเกียร์ธรรมดานะครับที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาดูแลง่ายนะครับ ขับขี่ง่ายสะดวกสบายก็ต้องคันนี้เลยนะครับหาคันนี้ไว้ใช้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับเนี่ยครับเพดานสวยๆเลยนะครับด้านบน กิฟเลยนะครับไม่มีสกปรกอะไรให้กวนใจเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับด้านหน้าสวยๆหล่อๆเลยนะครับฝากระโปรงนะครับสวยๆมีป้ายมก.สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะ หน้าหล่อๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ให้ดูเครื่องก่อนนะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มนะ เครื่องเดิมๆครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเบ้าโช้คซ้าย ขวาครบหมดนะครับไม่อาร์คเอิร์กอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับสวยๆเนี่ยครับไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับตัวนี้นะ สภาพถือว่าสวยมากๆนะครับผมตัวนี้ เครื่องสะอาดๆเลยครับสวยงาม นะครับ สวยๆเลย ไม่มีดันไม่มีไอนะครับเราการันตีเหมือนเดิมครับถ้าเจอลูกค้าซื้อไปเจอน้ำดันควันไหลนะครับคืนรถได้ทันทีนะครับไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ สบายใจได้ครับเดี๋ยวไปชมห้องโดยข้างหลังอีกนะครับด้านท้ายนะผมให้ดูกันนะครับ สวยๆเลยนะครับท้ายนะครับกว้างขวางเหมือนเดิมนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ กุเดิมนะครับอยู่ครบหมดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่านะครับ ช่วงล่างนะครับนี่ครับ ไม่เคยแก๊สนะครับนี่ครับยางลงอะไรอยู่ครบ แผ่นโฟมจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับไม่ลงไม่แรงประแจขันล้ออยู่ครบหมดนะครับ ไม้กระดานอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะตัวนี้ครับผม นี่ครับยางอะไรอะไรอยู่ครบหมดนะครับสวยมากๆนะครับตัวนี้ โอเคครับ โอเคครับ นี่นะครับรถนะครับสตาร์ททีเดียวชึ่งเดียวติดนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้วิทยุใช้งานได้ครบหมดนะเนี่ยครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับคันนี้นะผมให้ดูกระจกก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับขึ้นลงนะครับปกติเลยนะครับฝั่งขวานะครับเนี่ยครับขึ้นลงปกติเลยนะครับหน้าหลังนี่ครับ ปกติทุกอย่างนะครับผมเนี่ยครับโอเคตัวนี้นะครับคอนโซลนะครับ ถือว่าสวยเลยนะใหม่มากนะครับเป็นคอนโซลดำจากโรงงานสวยๆเลยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยนะครับพวงมาลัย ถือแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมย้ำนะพวงมาลัยใหม่มากนะครับแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเท่าไหร่นะครับเพราะรถคันนี้วิ่งน้อยนะครับแค่ 88,000 โลเนี่ยครับของแท้แน่นอนนะครับ การันตีเลยครับลูกค้าแจ้งมาว่าตรงแน่นอนครับลูกค้าใช้อยู่ทุกวันนะครับรถคันนี้โอเคครับเดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ให้ดูนะเกียร์นี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสามารถใส่ง่ายคันนี้นะไม่จุกจิกนะครับดูแลง่ายด้วยนะครับโอเคครับนี่ครับปล่อยคลัตช์ออกไปได้เลยโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปขับดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะเนี่ยครับ โอเคครับเนี่ยนะครับลองขับดูเลยนะครับนี่ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับผมย้ำนะนุ่มนวลเลยเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไม่มีดังนะเนี่ยครับอัตราเร่งนี่พุ่งดีเลยนะครับน้องๆรถป้ายแดงเลยนะครับผมย้ำเลยนะว่าขับดีอัตราเร่งดีนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นเนินนะครับ ไม่มีดังไม่มีอะไรนะตัวนี้ขับดีมากๆนะครับโอเคก็ยังไงผมไปสรุปกันอีกทีท้ายคลิปให้ฟังนะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้า วีออส นะครับปีนะครับ2012นะครับรถคันนี้เป็นเกียร์ MT เกียร์ธรรมดานะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถคันนี้นะย้ำนะไม่เคยติดแก๊สรถคันนี้นะครับวิ่งแค่ 88,000 โลเท่านั้นนะครับรถสภาพสวยเลยสีนี่ 90% นะครับช่วงล่างดีภายในใหม่เลยนะครับตัวนี้นะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีปี 67 นะครับ ใครที่หารถนะครับสภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับดูแลง่ายขับขี่ง่ายนุ่มนวลแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้นะผมเปิดรอบที่แล้วไป 139,000 นะครับผมรอบนี้ผมลดราคาให้นะครับ 129,000 บาทใครที่คิดว่าราคานี้คุ้มรีบจับจองได้เลยครับผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆเหลือแค่ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับโทรมาได้เลย 24 ชั่วโมงเบอร์หัวคลิปโทรมาเลยครับเรามีบริการนะครับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำนะครับว่าคันนี้นะครับซื้อไปคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยรถเดิมสภาพเดิมเอกสารครบเดิมทุกอย่างโอเคครับผมฝากด้วยครับแค่ 129,000 บาทลดราคาพิเศษให้ลูกค้าได้เลยโอเคครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에.